กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามสวยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิไปไฮ่ไปนาพี่น้องเอ้ย หากะย่างเข้ามาฮอดท่อนี่แหละ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย น้ำก็ขึ้นหลายเติบพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหลุมจากเฮือนเฮาลงมานี่แหละพี่น้อง หากะขึ้นแต่ใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ไปเอาบุญเข้าพรรษาเนาะ ไปเอาบุญเข้าพรรษานำเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิลงไปไฮ่ไปนาเนาะ น้ำฝน น้ำฟ้า น้ำฝนก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย ท่วมไฮ่ท่วมคันนา เอ้ย อุ้ยแหละ โอ้ ไหลเข้านาอุ้ยๆ เนาะ ไฮ่นาเพิ่นก็มีแต่น้ำ อันนี้คือนาพ่อน้องปลานิลเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ ทางหน้าก็สิเป็นนาของเอื้อยอุ้ยเนาะ ข้าวเพิ่นก็บ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย พอดีน้ำมาก็พอดีส่วน เห็นแต่ปลายนิดนึง เต็มไฮ่เต็มคันแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบรรยากาศท้องฟ้ามื้อนี้ก็คือเห็นสีแดดๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จักสิได้ดำบ่ได้ดำพี่น้อง บางทีก็สิหลกกล้าเนาะ บางทีก็สิได้หลกกล้า บางทีก็สิได้ดำพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ว่าไปตามนั้นแหละเนาะพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนก็แฮงเติบ น้ำห้วยจนขึ้นพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นไฮ่นาตากล้าที่ว่าเฮาเฮ็ดของป้าของลุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวน้ำก็เริ่มงามเริ่มเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไฮ่นี่นี่เป็นอีปูนาพี่น้องเอ้ย ปูนาหอยเชอรี่กัดมันเนาะ ก็เลยบ่ค่อยอันนะปานใดพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ได้ดอกไฮ่นี่ เพราะว่ามันไฮ่หลุบกว่าหมู่ ไฮ่รับน้ำพี่น้องเอ้ย ที่เหลือแถวเทิงนี่ก็เขียวงามแล้วพี่น้องเอ้ย เขียวงามแล้วเนาะ ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปีนี้คันน้ำบ่ท่วมบ่ทุ่มนี่ก็คือสิได้เก็บเกี่ยวอยู่ดอกพี่น้อง แต่จั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าปีนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ ว่านาเฮามันก็เป็นนาเสี่ยงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านเฮาพี่น้อง ขัวเนาะ สะพานทางเข้าบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ก็ นี่ก็สิเป็นนาเฮาทางนี้พี่น้อง ทางนี้ก็สิขึ้นมาฮอดสะพานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่ป้าเพิ่นก็มาตึกสะดุ้ง ตึกสะดุ้งหม่องเฒ่าแม่ตึกมื้อก่อนแหละพี่น้อง บ่ถืกบ่ โอ้ น้ำเต็มน้ำหลายพี่น้องเอ้ย โอ้โต ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ถือว่าสมควรเนาะ สมควรพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงๆ เมื่อคืนนี่เนาะ น้ำห้วยขึ้นบักหลายพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยขึ้นเกือบเต็มเนาะ กายเคิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่ป้ามันก็มาตึกสะดุ้ง ก็ได้อยู่ บาดได้บาดบ่เนาะ โอ้ ทางนี้ก็เฒ่าแม่ หลกก้า น้าไผ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เข้าพรรษา มื้อวันพระพี่น้องเอ้ย หากะมาแต่ใส่บาตรทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาตากล้าเฮานี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ มาถ้าเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเพิ่นสิยอก่อน สิถืกหรือบ่ถืก สิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามสวยจักหน่อยเนาะ โอ้ ถืกอยู่เนาะ นี่ใช้ได้หลายเติบแล้ว มาเบิ่งปลานำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือปลาเฒ่าแม่เพิ่นตึกมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมาน ว่าสิได้บ่ได้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นลงมาแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ มีแต่ปลาตัวใหญ่เนาะมื้อนี้ อ๋อ ตัวได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ปลาใหม่ๆ สดๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เนาะ หรือว่าตำถั่วพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดเลย ปลาใหม่ๆ สดๆ มีแต่โตใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นมาตึกแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลามันขึ้นแต่เมื่อคืนนี่พุ้นเนาะ ปลามันขึ้นแต่เมื่อคืนพุ้นพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำห้วยขึ้นมันก็ขึ้นเลยเด้พี่น้องเอ้ย ปลามันก็ตัวใหญ่เนาะ ว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน หาปูหาปลาบ้านๆ เฮานี่กะถือว่าสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอบ่ได้ซื้อปานใดเนาะ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ທາງນີ້ຈະເພິ່ນກໍຫຼົກກ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼົກກ້າຫຼົກມຸ້ງ ກະຊິຫຼົກກ້າແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໄດ້ດຳຕໍ່ອີກເນາະ. ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກະຕຶກສະດຸ້ງແລ້ວ ເພິ່ນກະມາຖອນກ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະນ້າໄພ້ ນ້ອງບິກບູມ ປາໂຕ ຫຼົກກ້າໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼົກກ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊົ້າຕຶກສະດຸ້ງແລ້ວກໍມາຫຼົກກ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຫຼົກກ້າຫຼົກມຸ້ງຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກນ້ຳຫຼາຍກະພໍດີຕຶກສະດຸ້ງເນາະ. ຫາປູຫາປາ ຫາຢູ່ຫາກິນໄປພ້ອມ ເຮັດວຽກງານໄປພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດບ້ານເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ກັບທຳມະຊາດ ແບບວ່າໃຊ້ຊີວິດແບບລຽບງ່າຍເນາະ ຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຳມະຊາດບ້ານເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ແມ່ເພິ່ນກໍຫຼົກກອງໆມ້ຽນກ່ອນ.
ບໍ່ມີບ່ອນເທາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຫຼາຍ.
ເອີຍ ອຸ້ຍເພິ່ນກໍມາຫຼົກນຳເນາະ. ນ້ອງບິກບູມ ບິກບູມມາຫຍັງມື້ນີ້?
ວ່າເພິ່ນໄປດຳນາ.
ເອີ
ບິກບູມໄປດຳນາ.
ບິກບູມຊິຄາດນາເປັນບໍ່ ຄາດນາ? ຮະ? ໂອ້ ດຽວຊິມາຄາດນາຊິດອກ ໃຫ້ນ້ອງສະຕິຄາດຊະແຫຼະ. ບິກບູມມາວ່າຄາດນາບໍ່ເປັນວ່າ. ບັນຍາກາດມື້ນີ້ກໍເປັນສີຄຶ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ້ອງຟ້າເປັນສີມືດໆເນາະ. ເຈົ້າວ່າຝົນຊິຕົກມາອີກກໍບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອບແລງໆນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກໍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳກໍພໍດີເຕັມໄຮ່ເຕັມຄັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ອຶດນ້ຳອຶດໃນແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ຳຊິດຳ ຊ່ຳຊິຄາດ ຊ່ຳຊິໄຖ ຊ່ຳຊິດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຍາກຈູບ ຕະກີ້ວ່າຊິຈູບໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັນຍາກາດທຳມະຊາດກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໃສ່ພັດຝົນຕົກລົງມາໃຫ້ ໂອ້ຍ.
ນ້ຳໃນກໍມີບໍ່ອຶດບໍ່ຢາກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຫຼືອເຟືອເນາະ.
น้องบิวเพิ่นก็หาเลาะอัดน้ำอัดในพี่น้องเอ้ย หม่องใดมันถ้วมมันอั่งกะเป่งถิ่มเนาะ เป่งออกพี่น้องเอ้ย
แม่น มันหลายพี่น้องเอ้ย หลกกะยากกะ
หม่องใดมันอันบ่ถ้วมบ่หยังกะพอดีว่าอัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย หลกกล้าดำนาพี่น้องเอ้ย แบบซี้แหละ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ หลกกล้าดำนา ตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงเฮากะปิ้งปลามื้อนี้ แซ่บๆ นำกันเลย ขึ้นเมือก่อนสิจัด น้องบิ๊กบูมกินบ่ ตำหมากหุ่งปิ้งปลา โอ้ แซ่บแล้วบาดนี้ อาหารเที่ยงเฮามื้อนี้กะเมนูนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ จักหน่อยก็สิได้พากันขึ้นพักผ่อนพักเที่ยงเนาะ
ปลาแกงหน่อไม้
แซ่บๆ เนาะ อันบ้านนอกบ้านนาเฮากะแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ต้องอีหยังมากมายเนาะ เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสมมาพาควรแล้วเนาะ เฮากะสิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ กับภาพบรรยากาศยามเช้าๆ แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นสีครึ้มๆ เนาะ ฝนก็คือสิมาอีกบ่จักพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต่ายสิได้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้อง